So when is the dessert not?
หนึ่งในเกมอินดี้ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานมานี้และได้รับเสียงตอบรับที่เดือดเอาเรื่องครับ เพราะตัวเกมจะเป็นเกมแบบ Point and Click โบราณๆที่ได้ดาราฮอลลีวูดชื่อดัง 3 คน มาเป็นคนให้เสียงตัวหลักในเรื่องอย่าง James McAvoy Daisy Ridley และสุดท้าย Villiam Dafoe และได้นักพัฒนาอย่าง Luis Antonio ที่เคยพัฒนาให้กับค่ายดังๆ อย่าง Rockstar Games ในหน้าที่ออกแบบบรรยากาศและตัวละคร นอกจาก Rockstar แล้วเขาก็เคยร่วมงานกับบริษัทใหญ่ๆอย่าง Ubisoft เช่นเดียวกัน แล้วเกมนี้มันดียังไงถึงขนาดที่ Hideo Kojima ผู้ที่ไม่เคยออกมาชื่นชมเกมอะไรมากนัก พอมาเจอกับเกมนี้ถึงกับออกมาพูดเลยทีเดียว คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แปลกไปสักเล็กน้อยแต่ว่ากันตามตรงครับ ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าความอึดอัดหลังจากเล่นจบและอยากระบายครับ ดังนั้นใครที่คิดจะเล่นเกมนี้อยู่แล้ว สมควรที่จะปิดวิดีโอนี้แล้วไปเล่นทันที แต่ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ ไม่รีวิว 12 Minutes ทุกท่านน่าจะได้เห็นเกม 12 Minutes เปิดตัวไปในงานเกมต่างๆ ในช่วงไม่นานมานี้ และถึงแม้ภาพจะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเกมมี requirement อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเอาเรื่องครับ แต่จริงๆ อุปกรณ์ราคาไม่สูงมากก็เล่นได้ เพราะไม่ต้องการ frame rate ที่สูงเท่ากับเกมอื่นๆ ที่เน้น reaction เยอะๆ และถ้าคุณอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุด คอมพิวเตอร์อาจจะต้องแรงหน่อยครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นสายไหน Advice ก็สามารถช่วยคุณได้ครับ เพราะเป็นศูนย์จำหน่ายและบริการซ่อมสินค้า IT ทั้งโน้ตบุ๊ก PC คอมประกอบและมอนิเตอร์ และสินค้า IT อื่นๆ ครบครัน อยู่ที่ไหนก็ใช้บริการได้เพราะ Advice มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวอีกด้วย หรือใครสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ที่ www.advice.co.th กดเลยครับโปรโมชั่นเพียบ และสำหรับแฟนๆ Gamer Inside ใส่โค้ด GI679 เพื่อรับส่วนลดช็อปกันได้ตลอดเดือนกันยายนนี้ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบ จบในที่เดียว เอาละครับเราไปดูรายละเอียดที่เหลือกันดีกว่า อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าตัวเกมจะเป็นเกมแบบ point and click โบราณโบราณดั้งเดิมครับ ตัวของผู้เล่นนั้นสามารถทำได้แทบทุกอย่าง เดินหยิบของเอาของใส่นู่นใส่ตรงนั้นตรงนี้ เน้นไปที่การสำรวจเป็นหลัก ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทดลองทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด ยกเว้นแต่บทพูดของตัวละครที่มัน fix มาให้อยู่แล้ว และอย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่ามันจะมีกลไกของเรื่องกาลเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วย ซึ่งตรงนี้นี่แหละที่จะเข้ามาส่งเสริมตัวเกม และทำให้เรารู้สึกทรมานกับตัวเอกภายในเกมด้วย ทั้งนั้นทั้งนี้เราอาจจะไม่ทราบได้ว่าผู้สร้างตั้งใจจะทำเกมแบบนี้หรือเปล่าทำให้อารมณ์ของเกมจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตลอดการเล่น ทั้งๆที่ไม่ได้มีฉากแอคชั่นอะไรเข้ามาอยู่ในเกมไม่ได้หวือหวาและก็รวดเร็วเหมือนอย่างเกมอื่นๆ แต่รูปแบบและกลไกของเกมเหล่านี้จะทำให้เราจมดิ่งกับเนื้อหา และดื่มด่ำความเป็นมนุษย์ของตัวละครนั่นเอง คืองี้ครับ ไอหัวข้อเมื่อกี้นี้ที่เราใส่ไปก่อนว่าด้วยความซ้ำมันจำเป็น แต่ซ้ำอย่างไรให้โดดเด่น การที่เกมจะอาศัยความซ้ำได้นั้นมันมีหลายองค์ประกอบ อันที่จริงเกมแนว Point and Click เป็น genre ที่อาศัยความซ้ำแทบจะเป็นหมายเลขหนึ่งใน genre ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมา ความซ้ำในวิดีโอเกมนั้นผู้เล่นบางทีอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังเผชิญกับมันอยู่ ตัวอย่างง่ายๆก็อย่างการ backtrack โดยเฉพาะในเกมแนว Survival Horror อย่างการเที่ยวไปเที่ยวกลับในเมือง Raccoon City ของ Resident Evil หรือการ backtrack ที่คนส่วนใหญ่บ่นกระปอดกระแปดกับ Silent Hill 4 The Room ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะต้องการเพิ่มความยาวและใช้ประโยชน์ของฉากไปพร้อมกับการเปิดเผยปมของเนื้อเรื่องและความคืบหน้าของเกม หรือแม้แต่ Silent Hills PT ที่อาศัยการเปิดปมไปเรื่อยๆ และใส่เบาะแสเข้ามาทีละน้อยทีละน้อย เพื่อให้ผู้เล่นได้รู้ทางไปต่อและจบเกมได้ แต่สำหรับ Point and Click นั้น มันคือการเปิดเผยปมที่ไม่รู้มาก่อนว่ามีมันอยู่ ถ้าตัวอย่างง่ายๆก็ Henry Stickmin นะครับที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีตอนจบแบบนี้ด้วยเหรอทำไมมันดูพิลึกกึกกือจังเลยเออตลกดี มันอาจจะทำให้เราเกิดความประหลาดใจได้เสมอเมื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซึ่งรวมไปถึงตอนจบด้วยอย่าง I have no mouth and I must scream ที่บอกเล่าและจบเรื่องราวได้ตามการตัดสินใจของผู้เล่น ว่าจะให้ชะตากรรมของตัวละครแต่ละตัวจะจบลงอย่างไร หรือตัวอย่างอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากอย่างแฟนบราวน์ซึ่งจริงๆมันก็เป็นการตามหาความจริงเพื่อบอกเล่าเรื่องราวไปเลย ทีนี้มันมีผลอะไรกับ 12 Minutes ล่ะ ผมขออนุญาตยกตรรกะทฤษฎีสัมพัทธภาพมาหน่อยละกัน การรับรู้นั้นเป็นเหมือนการที่ไม้ล้มในป่า ต่อให้คุณไม่รับรู้ไม้ก็ล้มในป่าอยู่ดีแต่ผมเคยพูดในไอ้ live stream หลายรอบใช่ไหมครับเออนั่นแหละ และนี่แหละที่ 12 Minutes เอามาเล่นได้อย่างเฉียบแหลม ความซ้ำของ 12 Minutes นั้นจะมอบด้วยความตายหรือการออกจากห้อง การจะดำเนินเกมไปต่อได้นั้น ผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้าและควานหาปัจจัยที่เพิ่มรสชาติของเกมเข้ามาเรื่อยๆ ความจริงครับ ในส่วนของการเล่นซ้ำนั้นมันคือการเปิดเผยว่ามีอะไรซ่อนอยู่หลังตัวเลือกให้เกมดำเนินต่อไป แต่ยังต้องอาศัยหลักการเล่นของเกมคือการทำซ้ำนั่นก็คือการตายอยู่เสมอ 12 Minutes เลยยึดหลักแบบนี้จนจบเกมครับ โดยส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าผู้ที่เล่นเกมมามากมายก็คงจะคุ้นชินกับวลีประมาณว่าความตายไม่ใช่จุดจบของเกมนี้มันคือจุดเริ่มต้นแล้วก็ว้าวมีลับลมคมคายแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับ แต่เชื่อเถอะครับเกมนี้ใช้ประโยชน์ของความตายเพื่อรู้ได้อย่างเลือดเย็นและมีเอกลักษณ์ หลักๆแล้วการจะดำเนินเกมหากไม่นับวิธีการออกจากลูปเพื่อดำเนินชีวิตลูปต่อไปด้วยข้อมูลที่มีแล้ว การตายของตัวละครใดๆในเกมก็จะใส่ความจริงเข้ามาด้วย ความจริงในเกมนี้มันมีค่าอย่างมาก มีค่าเหนือสิ่งอื่นใดและที่สำคัญครับ มีค่าเหนือกาลเวลาด้วย เนี่ยใบ้คือไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้ว ผู้เล่นจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำให้ตัวเองเป็นปีศาจเพื่อไขปริศนาของพื้นหลังชีวิตของทุกคนในเกม รวมไปถึงตัวของคุณสามีด้วย แต่สุดท้ายแล้วเมื่อคุณทราบความจริงมันนำมาซึ่งการพรากจากทุกอย่างในชีวิตของปีศาจอย่างคุณจริงๆ ต่อมาในส่วนของเสน่ห์ของ 12 Minutes ขอเท้าพื้นไปสักนิดหน่อยครับ วิธีการเล่าเรื่องหรือฉากในสื่อต่างๆ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วิดีโอเกมนั้นมันมีมากมาย ตั้งแต่ภาพ สี แสง เงา การขยับตัวและอีกมากมาย แต่อีกอย่างหนึ่งครับที่มนุษย์ใช้มาตั้งแต่ยุคสมัยของความบันเทิงที่ได้จากเครื่องใช้ไฟฟ้า เสียงครับ นอกจากสิ่งที่มันจะชัดเจนอยู่แล้วอย่างเจ้าของเสียงพากย์คุณภาพจากดาราฮอลลีวูดทั้ง 3 ที่สื่อถึงอารมณ์ได้อย่างสุดติ่ง ผู้เล่นจะสัมผัสได้ถึงเสียงร่ำไห้ สะอื้น เสียใจ ผิดหวัง เกรี้ยวกราด และร้องขอชีวิต น้องๆหนูๆสมัยนี้อาจจะไม่ทันละครวิทยุ จริงๆ ละครวิทยุมันคือการเล่าเรื่องราวด้วยเสียงแบบเพียวๆ ไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวเลย อาจจะฟังดูง่ายแต่ทักษะที่ต้องใช้นั้นมันคือการสื่อสารให้รู้ถึงความรู้สึกของตัวละครด้วยเสียงอย่างเดียว 12 Minutes นั้นแม้จะมีภาพและการเคลื่อนไหวของตัวละครเข้ามาช่วย แต่ไม่สามารถมองข้ามน้ำเสียงของยอดฝีมือทั้ง 3 ได้เลย นอกจากเสียงของนักแสดงมันมีเสียงเพลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เพลงประกอบในเกมนั้นได้รับการรับผิดชอบโดย Nils Bohn เพลงนั้นมีทั้งหมด 13 เพลง ซึ่งแต่ละเพลงจะมีตัวเลขนับตั้งแต่ 1 ถึง 12 และตามมาด้วย สิ่งนี้ครับ เพลงแต่ละส่วนจะบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างกลมกลืน ทุกเพลงมีเหตุผลที่จะต้องใช้ช่วงดนตรีและจังหวะแบบนั้น และไปด้วยกันได้กับเหตุและผล อีกอย่างที่ผมเชื่อว่าเด็กฟิล์มเด็กหนังแฟนคลับผู้ชมภาพยนตร์จะสัมผัสได้คือมุมกล้อง 12 Minutes เลือกใช้มุมกล้อง top down เป็นส่วนใหญ่ ความหมายของมุมกล้องนี้คือความต่ำต้อย ความด้อยค่า ไม่ได้หมายถึงวัคซีนนะ และที่สำคัญครับ การสำนึกผิด ซึ่งเข้ากันได้กับบริบทเกมได้ดีเหลือเกิน ดีจนน่าหลงรักครับ และนอกเหนือจากมุมมอง top down แล้วทุกท่านจะสังเกตได้ว่า การดำเนินเกมมันมีอยู่แค่ในบ้าน เพียงแต่การนำเสนอ เป็นดั่งบ้านที่มีกำแพงปิดกั้นตายตัวไปไหนไม่ได้ มีหน้าที่แค่จำลองและทำซ้ำเลียนแบบวิถีชีวิตของชีวิตจริง ๆ ทั่วไป หากคิดไม่ออกผมขออนุญาตยกมุมมองกล้องของบ้านจำลองจากเรื่อง Hereditary มุมมองกล้องที่มีต่อบ้านทำให้ทุกท่านรู้สึกว่าบ้านที่มีนักแสดงให้เห็นอยู่นั้นอยู่ในกรอบ ในบล็อกของบ้านจำลองนั้นๆเป็นเหมือนชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิต ส่วนมุมกล้องอีกตัวที่จะใช้ก็จะเป็น first person ที่เอาไว้บ่งบอกภาพตรงหน้า เอาไว้มีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุหรือสิ่งของตามกลไกของเกม หรือแม้แต่สะท้อนความเป็นตัวคุณสามี คอนเซปต์และความเป็นตัวเองของ 12 Minutes คือการทำซ้ำอยู่ไปเรื่อยๆกับสิ่งนั้น มันก็คือคำว่า repeat นั่นแหละครับ เพียงแต่มันมีอีก 2 R ที่ผมจะนำเสนอให้ทุกท่านเริ่มต้นที่
อร่อย
เป็นไงครับ ผมตลกไหมครับ ตลกครับขำขัน ตลอดทั้งเกมนอกจาก Repeat แล้วเราจะเจอกับคอนเซปต์ของคำว่า Repents Repents แปลว่าชดใช้ อันนี้อ้างอิงมาจากนรกในศาสนาคริสต์และซีรีส์เกี่ยวกับภูตผีอย่างลูซิเฟอร์ นรกนั้นบางทีอาจจะมาในรูปแบบของการชดใช้ การแก้ไขสิ่งสิ่งหนึ่งจนกว่าจะมีเรื่องที่ดี หรือเปลี่ยนไปเกิดขึ้น การเผชิญหน้ากับความผิดใดๆที่เคยเกิดและจะเกิด เป็นการเล่าเรื่องที่เข้มข้นเอาเรื่อง สำหรับอาต่อมาเมื่อเผชิญหน้ากับความผิดแล้ว ผู้เล่นจะพบกับความรู้สึกขั้นต่อไป มันคือการรู้สึกผิด regrets เป็นความผิดทั้งหมดที่คุณสามีและผู้เล่นจะได้รับ กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆ เพียงแต่ว่าเมื่อคุณชดใช้และขอโทษไปแล้ว ที่แห่งนี้ไม่ยอมปล่อยคุณไป คุณจะเข้าสู่การทำซ้ำอีกรอบกลายเป็นลูปนรกไม่มีวันจบสำหรับคุณสามี หรืออาจจะเป็นสำหรับคุณคนเดียวก็ได้ แต่เอ้ย ผมอาจจะตีความผิดก็ได้ในความเห็นส่วนตัว ใครจะไปรู้ สิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจจริงๆ และเป็นที่จับตามองคือองค์ประกอบยิบย่อยที่ได้เจอครับ อย่างพรมหน้าประตูที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่อง The Shining รูปทรงหกเหลี่ยมติดทอดกันต่อไปและเชื่อมต่อทั้งด้านของรูปทรงและเส้นที่ติดต่อกันอย่างไร้รอยต่อ รูปภาพต่างๆที่จะคอยบอกใบ้อะไรกับคุณตลอดการเล่นเกมแต่เชื่อนะครับ คอยสังเกตเอาไว้ดีๆ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของ 12 Minutes ก็มันง่ายมากๆครับ เพราะมันเป็นตัวเกมที่จะต้องใช้ระบบอย่าง Point and Click ที่โบราณโบราณ และอาจจะไม่เหมาะสมกับยุคสมัยเท่าไหร่นัก อาจจะทำให้คนเล่นรู้สึกอึดอัดและอยากจะเลิกเล่นตลอดเวลา และหลายๆ ครั้งการที่ติดลูปเวลาซ้ำๆโดยที่ตัวเกมไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแม้แต่น้อย อาจจะทำให้เกิดอาการไมเกรนและก็ปวดกระบาลได้ง่ายๆ ในใจจริงเราไม่อยากให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมนี้แม้แต่น้อยเลยครับ แต่อาจจะเป็นคำบอกใบ้ให้ง่ายๆครับ ลองมองมุมอื่นดูบ้าง ดูว่าตอนนี้เรามีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลเหล่านั้นมันส่งผลกระทบกับตัวเราหรือเปล่า หรือไม่ก็เราอาจจะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นั่นเอง คำพูดง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำ อันนี้เราแค่อยากจะมาป้ายยาให้ทุกคนได้ลองเล่นเท่านั้น ภาพที่ทุกคนจะได้เห็นในเกม เป็นแค่การกระทำวนซ้ำไปเรื่อยๆ แต่ไม่อยากสปอยนั่นแหละครับ อาจจะไปเจอแล้วตามช่องต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่อยากเล่นหรือว่ายังไม่ได้เล่นจริงๆ ผมขอแนะนำ ปิดวิดีโอนี้ปิดอินเทอร์เน็ตแล้วไปลองเล่นเลยครับ แล้วท้ายที่สุดจริงๆ ผมคงจะบอกว่าคุณต้องเล่นเองเท่านั้นนะครับ การเล่นของคุณโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมมาเลยจะทำให้คุณรู้สึกอินได้มากที่สุด การดูคนอื่นเล่น คุณจะไม่ได้รับประสบการณ์ตรงนั้นแม้แต่นิดเดียว เพราะสิ่งที่คุณต้องทำคือการจมดิ่งไปกับเนื้อหาของเกม และจงติดลูปเวลานั้นซะเอง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ